เมื่อกระดาษแผ่นหนึ่ง พับเปลี่ยนได้หลากหลายตามความต้องการเฉพาะคุณ นี่แหละคือแรงบันดาลใจที่ทำให้แอป ttb touch ใหม่ มีความเฉพาะตัวที่ปรับเปลี่ยนได้เพื่อคนแต่ละคน ยังไงนะเหรอ เริ่มใช้ครั้งเดียวเราก็รู้จักคุณแล้ว เปิดบัญชีได้เลย หรือใช้บริการอื่นก็ง่าย ไม่ต้องไปสาขา ถ้าลืมจ่ายบิล เราก็จะคอยเตือนคุณ มีเจ๋งกว่านี้อีกนะ เงินเข้าวันไหน โอนจ่ายไปไหน ก็ search เจอเลย แล้วถ้าอยากลงทุน มา เราจะช่วยวางแผนให้เหมาะกับคุณโดยเฉพาะ โอ้โห ไปนู่นแล้ว ทุกประกันภัยที่คุณมีก็รวมไว้ในหน้าเดียว พร้อมแนะนำว่าความคุ้มครองแค่ไหนถึงเหมาะกับคุณ และทุก privilege ทั้งหมดที่เหมาะกับคุณก็รวมไว้ให้คุณไม่พลาด โว้ว ในเร็วๆนี้คุณจะมีโค้ชส่วนตัวที่ดูแลสุขภาพการเงินของคุณ และทุกเรื่องที่เกี่ยวกับรถ ไม่ว่าจะซื้อหรือขายก็ทำในนี้ได้เลย ttb touch ใหม่ ดีขึ้นไม่สิ้นสุด เฉพาะคุณ ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต TTB เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น